ได้เห็นยิ้มแดง นักร้องคาเฟ่ จักเป็นไผ
สวัสดีครับ
บ่แพง จักเป็นคนให้เขา
ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ
บ่โพแก้ตัว
สิพามาชมชุด 4x4 ครับ
เป็นชัย
ระบบเสียงของยุรนันท์ซาวด์ครับ
ขอให้เจ้าได้ใจใหญ่ยาวๆ
ตู้ BV ครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อ
ชุด 4x4 ครับ
ที่ 11 นี่ ต้องไปแท้ๆ ครับ
ของอาจารย์ยุรนันท์ซาวด์ครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ
ปีกายปีนี้ก็บ่ได้ร้องเนี่ย
กินข้าว
ไปหาข้าวลงหั่นมันก็ได้
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ มาฟังเสียงกันเลยครับ
พี่น้องหาน้องแขกไปร้องแล้วไปร้องเพลงว่ะ
กับส่วนยาดอง ต้องโทษเจ้า
ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วนิสัยเสีย เห็นเมียเป็นเครื่องทดลอง วิญญาณเสือสิงห์ คิดแล้วกัดเมียเจ้าของ